ขยายผลต่อกับตลาดที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะยังคงพบผู้ติดเชื้อมากขึ้นเรื่อยๆสำนักข่าวไทยรวบรวมมาว่ามีจังหวัดไหนอีกวันนี้ในมือดิฉันมีเพชรบุรีนครราชสีมาขอนแก่นและกระบี่นะคะไปเริ่มกันที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะนายแพทย์เพชรฤกษ์แทนสวัสดิ์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเพชรบุรีรายงานสถานการณ์ผู้ติดเชื้อรายใหม่เก้าคนด้วยกัน
เรื่องแรกก็เป็น
ทางคุณภัคพงศ์ทวิพัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีก็เป็นประธานการประชุมนะคะแถลงด้วยบอกว่า
ข้อกำหนดนะครับตามความงานมาตรการเดินทาง ไปพื้นที่เสี่ยงต่างๆนะครับ
ประวัติของเก้ารายที่เชื่อมโยงกับพื้นที่สมุทรสาครได้แก่เดินทางไปซื้อกุ้งที่ตลาดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาคร
บ่อนไก่ พื้นที่เสี่ยงคือไปบ่อนไก่สมุทรสาคร นะครับ
นำมาขายต่อที่ตลาดวัดท่อเดินทางไปบ่อนไก่ชนใน
ตั้งแต่สิบธันวาเก้าธันวา
ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครมีประกอบอาชีพค้าขายในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครมีรับจ้างขนส่งอาหารทะเลในพื้นที่เสี่ยงนะคะแล้วก็ติดจากคนในครอบครัวก็ประมาณนี้รวมทั้งหมดเพิ่มเก้าราย
มาตรวจของวันวันละ
ถัดมาโคราชค่ะผู้ว่าแถลงเช่นกันนะคะผู้ว่าวิเชียรจันทรโณทัยก็ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดรายงานว่ามีผู้ติดเชื้อระลอกใหม่เพิ่มอีกสามรายรวมเป็นหกรายก่อนหน้านี้สามรายแรกล้วนเชื่อมโยงมาจากจังหวัดสมุทรสาครรายที่สี่เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยที่ช่วยพ่อแม่ขายอาหารทะเลในตลาดใหญ่อำเภอเมืองมีประวัติเดินทางไปซื้ออาหารทะเลที่ตลาดมหาชัยจังหวัดสมุทรสาครเลยค่ะส่วนรายที่ห้าและรายที่หกเป็นข้าราชการอบต.ดอนตะนินอำเภอบัวใหญ่เพื่อนร่วมงานใกล้ชิดกับผู้ป่วยรายที่สามทำงานใกล้ชิดกันรับประทานอาหารร่วมกันเลยก็เลยติดมานะคะ ยังอยู่อีสานนะคะไปที่ขอนแก่นค่ะคุณสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นแถลงข่าวว่าพบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า คนที่สามของจังหวัดเป็นผู้หญิงอายุ สามสิบหก ปีเธอเป็นผู้ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อคนที่สองหลังผลตรวจยืนยันชัดเจนว่าติดเชื้อหลังเดินทางกลับจากจังหวัดสมุทรสาครเป็นเพื่อนกับผู้ป่วยคนที่สองค่ะเป็นแม่ค้าจำหน่ายอาหารทะเลในพื้นที่ปรากฏไทม์ไลน์การเดินทางเช่นเดียวกับผู้ติดเชื้อคนที่สองเลยยืนยันนะคะว่าจังหวัดไม่ได้ประกาศล็อกดาวน์ในพื้นที่แต่อย่างใดยังสามารถเดินทางเข้าออกได้ดำเนินกิจกรรมได้ตามปกติแต่ขอให้ทุกคนไม่ประมาทการ์ดอย่าตกค่ะให้ร่วม เดินทางเข้าออกคนที่เดินทางเข้าออกจังหวัดสมุทรสาครเนี่ยขอความร่วมมือนะคะเข้ารายงานกับเจ้าหน้าที่แล้วก็กักตัวเองเพื่อแสดงถึงความรับผิดชอบต่อสังคมค่ะ
ครับส่วนที่กระบี่ครับที่กระบี่วันนี้เจอเพิ่มอีกสองรายจากเดิมเนี่ยหกรายรวมเป็นแปดรายแล้วนะครับใน ห้วงเวลาสี่วันด้วยกันที่เจอคนติดเชื้อเพิ่มเนี่ยนะฮะขณะที่สองรายนี้สืบสวนโรคก็พบว่ามีความเชื่อมโยงกับกลุ่มที่ไปร่วมงานบิ๊กไบค์ที่เกาะลันตารายที่เจ็ดเป็นชายอายุยี่สิบหกปีทำงานเป็นผู้จัดการแล้วก็เทรนเนอร์ฟิตเนสแห่งหนึ่งในเขตเทศบาลเมืองกระบี่นะครับส่วนรายที่แปดนะครับเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นพนักงานทีมออนไลน์ของร้านค้าส่งของตัวเมืองนะครับทางท่านผู้ว่ากระบี่เองเปิดเผยกันว่าจะแบ่งโซนพื้นที่ภายในจังหวัดที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดยกระดับเฉพาะพื้นที่ให้เป็นสีส้มเพื่อให้ควบคุมป้องกันเข้มข้นยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็จะเตรียมกำหนดให้พื้นที่เขตเมืองที่มีประชาชนอยู่อย่างหนาแน่นให้สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งในพื้นที่ของตลาดร้านสะดวกซื้อห้างแล้วก็อาจจะเพิ่มมาตรการให้สถานประกอบการปิดนะครับ ประเภทห้องแอร์ต่างๆเนี่ยนะฮะแต่ว่าจะต้องมีการปรับใหม่ก็คือเปิดประตูให้ถ่ายเทให้สะดวกหรือว่าอาจจะมีการกำหนดเวลาเปิดบริการซึ่งทางคณะกรรมการเขาจะมีการหาข้อสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม อืม ค่ะ ไปดูข้อมูลของเมื่อเช้านะคะจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะรายงานว่าวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่หนึ่งร้อยสิบรายเป็นผู้ติดเชื้อในประเทศอยู่ระหว่างการสอบสวนนะคะหกสิบสี่รายก็เกี่ยวเนื่องกับคลัสเตอร์จังหวัดสมุทรสาครไปหกสิบรายแล้วก็มีสัมผัสผู้ป่วยยืนยันก่อนหน้านี้สามรายแล้วก็รอสอบสวนอีกหนึ่งรายค่ะผู้ติดเชื้อในประเทศหกสิบสี่รายนี้กระจายอยู่ในสิบเจ็ดจังหวัดเลยค่ะเป็นกรุงเทพมากที่สุดสิบแปดรายเพชรบุรีสิบรายจังหวัดสมุทรปราการเจ็ดรายแล้วก็ชัยนาทห้ารายนะคะนั่นคือคนไทยที่ติดถัดมาก็มีผู้ติดเชื้อในแรงงานต่างด้าวอีกสามสิบรายแล้วก็มีผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศคัดกรองแล้วเข้าสถานกักกันแล้วนะคะมาจากเมียนมาสองรายรัสเซียสี่รายอินเดียหนึ่งรายซาอุหนึ่งรายสหราชอาณาจักรหนึ่งโมซัมบิกหนึ่งสหรัฐอเมริกาสามเยอรมนีสามตุรกีหนึ่งฝรั่งเศสหนึ่งตามหน้าจอเลยนะคะเท่ากับผู้ป่วยยืนยันสะสมค่ะ หกพันยี่สิบ รายเรากระโดดขึ้นเป็นเลขหกแล้วนะคะหายป่วยแล้วค่ะ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง รายและเสียชีวิตสะสมคงเดิมไม่มีเพิ่มขึ้นที่หกสิบรายค่ะ